สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Good morning Good morning Friday นะวันนี้มาติดต่อกับธนาคารนะคะติดต่อกับแบงก์ธนาคารแบงก์ใหญ่ในประเทศนอร์เวย์นะติดต่อกับแบงก์นะคะ มาทำธุรกรรมกับแบงก์นะคะ เปิดบัญชีกับแบงก์นะเพราะว่า cooperation ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะ apartment new apartment นะลูกค้าพาลูกค้ามาทำสัญญานะคะ ซื้อขายอพาร์ตเมนต์ในธนาคารนะ ตึกนี้นะเทียบเงินไทยก็ ยี่สิบแปด ล้านบาทนะคะ ก็นะคะเทียบเงินไทย ยี่สิบแปด ล้านบาทนะคะอพาร์ตเมนต์ที่นี่นะคะอันนี้กลางเมือง city นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูหอมปากหอมคอ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะ วันนี้พี่กิฟมาทำงานนะคะ เราก็พาลูกค้ามาทำสัญญากับธนาคารกับแบงค์ที่นี่โอเคเนาะ <laughs> เอาเดินไปเรื่อยๆนะคะเพิ่งเสร็จนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่หน่วยงานราชการนะคะของ commune community นะคะที่ว่า